ไปต่อกันที่สัตว์เลี้ยงกันดีกว่าฮะ
ดิฉันว่าคุณผู้ชมน่าจะมีอิจฉาแล้วล่ะค่ะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงสี่ขาซึ่งเป็นสุนัขนี่นะคะในต่างประเทศบางที่เนี่ยเขาไม่ให้อนุญาตเข้าไปดังนั้นจึงมีโรงแรมหัวใสค่ะคิด
กับ กับ
อุตสาหกรรมแล้วก็ธุรกิจออกมาเลยว่ารองรับสุนัขไปบริการเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นที่พักอาศัยหรือว่าพาไปผ่อนคลายดูละครเวทีคุณนัทดูสิ
ครับ เขาบอกว่าปกติเวลาคนจะไปเที่ยวนะฮะมักจะต้องทิ้งสุนัขเอาไว้ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าโรงแรมบางที่เขาไม่ให้เอาสุนัขเข้าไปแต่ว่าโรงแรมที่นี่ครับ
ให้เขาไป
ปาร์ค ไฮแอท เวียนนานะครับก็เปิดรับสุนัขครับที่เจ้าของพามาพักนะครับหรือถ้าสมมุติพามาแล้วเจ้าของติดธุระอาจจะต้องไปประชุมหรือว่าไปเที่ยวกันแบบ2ต่อ2ต้องทิ้งสุนัขเอาไว้ที่โรงแรมทางโรงแรมก็มีบริการฮะพา สัตว์สี่ขาเหล่านี้ฮะไปชมละครไปเดินเล่นหรือว่าไปชมโอเปร่าก็ได้โดยจะมีพนักงานดูแลเป็นอย่างดีครับผู้จัดการทั่วไปของโรงแรมครับคุณโมนิกเดกเกอร์ก็บอกว่าเจ้าของเนี่ยนะฮะอยากที่จะให้สุนัขไปชมการแสดงชุดมาดาม
ค่ะ
บัตเตอร์ฟลายโรงแรมก็สามารถจัดการให้ได้ครับและหากต้องการที่จะพาสุนัขไปข้างนอกนะครับโรงแรมก็จะมีรถลีมูซีนอย่างดีพาสุนัขไปส่งภายใต้ฟากฟ้านี้เขาบอกว่าไม่มีอะไรที่โรงแรมแห่งนี้ทำไม่ได้
โอ้โหค่ะก็เลยทำให้โรงแรมหลายแห่งนะคะที่เป็นมิตรต่อสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไม่ได้ให้บริการชั้นเลิศแบบปาร์ค
ครับ
ไฮแอท เวียนนาค่ะแต่ก็บอกว่าอาจจะต้องมีการลอกเลียนแบบทำบ้างนะคะซึ่งอย่าง website จองโรงแรมชื่อดัง hotel.com ค่ะก็มีความคิดเห็นว่าความต้องการโรงแรมที่เป็นมิตรต่อสัตว์เลี้ยงเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็เติบโตขึ้นด้วยค่ะโรงแรมหลายแห่งไม่ได้ระบุการดูแลสุนัขเป็นแค่บริการเสริมเท่านั้นแต่ชูเป็นจุดขายด้วยสิคะเนี่ยแล้วก็บอกนะคะว่าขนาดเดียวกัน1ใน4ของโรงแรมที่เปิดจองห้องพักผ่าน website ก็เปิดเช็คอินพร้อมกับสัตว์เลี้ยงได้แล้วด้วยค่ะ
ครับ
ตอนนี้สบายใจได้สามารถนำพาเพื่อนรักของเราไปที่โรงแรมหรูให้เขาอยู่สุขสบายได้เลยนะคะไปดูโอเปร่าได้ด้วยค่ะ
ครับ ก็ใครจะไปเที่ยวเวียนนานะฮะอยากจะพาสุนัขไปก็พาไปได้แต่ว่าเวลาพาออกจากเมืองไทยเนี่ยคงจะต้องมีกระบวนการ
ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ
พอสมควร
ค่ะ